อะไรวะน่ะโอ้โห รถยังคว่ำเครื่องบินไม่น่ารอดหรอก ไม่ได้ว่ะไม่ขึ้นไงเนี่ยเฮ้ยตอง
เอา มองไม่เห็นมองไม่เห็น
<laughs>
ไม่มีเธอในวันนั้น ฉันคงไม่มีวันนี้หนึ่งแสน sub แล้วนั้นก็จริงๆ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่กด sub ให้ฉัน
กฎกติกาการแข่งขัน หนึ่ง kill เท่ากับ หนึ่ง แต้ม หนึ่ง Chicken Dinner เท่ากับ สิบ แต้ม ไปในเมืองที่กำหนดจะได้เมืองละ หนึ่ง แต้ม หากว่าใช้อาวุธพิเศษ จะได้ทั้งหมด ห้า แต้ม ฆ่าโดยอาวุธพิเศษได้ สาม แต้ม และถ้าไปถึง Chicken Dinner จะได้เพิ่มอีก ห้า แต้มด้วยกัน รวมถึงถ้าเกิดว่าเล่นภารกิจพิเศษด้วยการทำลายรถบรรทุกจะได้ เจ็ด แต้ม เก็บโกซ่า skin ใหม่ได้ สาม แต้ม ขับ motor glider จาก airfield ไปยัง ruin ได้ ห้า แต้ม และถ้าหากฆ่าศัตรูโดยที่ยังอยู่บน motor glider จะได้อีก ห้า แต้มด้วยกัน
แซนฮอกก็น่าเล่นเหมือนกันนะเนี่ย
โห รูนก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ไม่มีคนว่ะเออได้แล้วหนึ่งพอยครับ
เฮ้ยเฮ้ยรถถังรถถังไอ้ตองตอง รถถัง
เออผมได้ ผมได้ อาร์ พี จี เนี่ย
รถถังเฮ้ย มันต้องยิงให้ระเบิดเหรอ โอ้ไปนู่นแล้วอ่ะ เจ็ดแต้ม
<laughs> โอ้
อุ้ย
ผมว่าแม่งอ้อมซ้ายว่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยมันมาช่วยเดินมาขี่มารถมาช่วย ขี่รถขึ้นมาช่วย เฮ้ยบนหอคอย
บนหอบนหอบนหอเจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเน็ตให้เดี๋ยวให้
มีมีระเบิดไหม
เนี่ยแบบเชื่อเน็ตเลย น็อกแล้วน็อกแล้ว
ไหน
เฮ้ยเอ้าเดินขึ้นมาแล้ว
เอาไปละ
เดี๋ยวไปโยน ซี โฟ อ่ะ
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมฉีกยิงให้
จะรอดไหมน่ะ มา ซี โฟ นะอย่าเข้าไปใกล้นะ
เดี๋ยวพี่ ตายเองเลย
What the fuck คอนเทนต์มันเนี่ย
ไปมาแล้ว อย่ามาสอง บนหัวนี่ต้นไม้บนหัวเลย
โอเคได้ยินละ
น้องน้องน้อง เพจป่ะพี่ต้าเหลือตัวเดียว
มาเดี๋ยว
มา
เอ้ามาตัวเดียวเหรอ
เพื่อนเขาอยู่ไหนวะ สวยอยู่
เจออยู่
<laughs>
อันเก่ามืดอันนี้แบบสว่างจ้าเลย ว่ามี มีมี มีบ้านเปิดแล้วเท่มีมีมีวิ่งอยู่ข้างใน
เฮ้ย มาขวาดีกว่า
เฮ้ยมีในบ้าน
หน้าผมพี่ต้า มาขวามาขวา ตายตายตาย โอ้ย
โอ้ยกูต้องเจออะไรแบบนี้เนี่ย
ว้าวว้าวว้าว
รถมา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  มาแน่มาแน่มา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  แบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เฮ้ย เอ้ยไปตายทั้งตัวเลย ได้ก็เงียบ
ข้างในมี
ในหมู่บ้านเหรอ
ใช่
ต้องไอ้ตีขวานะ อ๋อยิงตีขวาอยู่
ใช่มันอยู่มันอยู่บ้านหลังนี้
โอเค อยู่คอนเทนเนอร์ mark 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 หนึ่งตัวหนึ่ง
เออ
มันโดนในบ้านยิงไล่มา ตองน่าจะเห็นนะเห็นปะ
ไม่เห็นพี่
โอเค กูบอกแล้ว
ก็หลังตาย
เสียงรถเลยวะ
เครื่องบินมาพี่
เฮ้ย อ๋อไอ้รถส่งของ
ตายสวย เอานอนอยู่หน้ากูเลยนี่ ตายละ
โอเค
เฮ้ยหินไม่ฝั่งนั้นไม่ยิง
อุ้ย อุ้ยเหี้ยเข้าหัวอีก ตามเสียงเลย
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เดี๋ยวไม่กี่คนเหลือสี่คนนะ
ตายหมด
โอเคสโมกดึงได้นะ
เฮ้ย ในบ้านพี่
ข้างบ้านข้างบ้านรั้ว
ตายตายตาย ไอ้ยิงไม่โดนไอ้เขินเลยไอ้สัตว์
SANHOK ใหม่ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้เนี่ย
เอ้ยเราเราไปลง airfield เลยจบจบไปไปลงใกล้ๆ airfield อะ แต้มเยอะเลยไอ้เนี้ย
ไอ้มีกับผมด้วยว่ะพี่ชาย
หายละน้อง เฮ้ย เดี๋ยวช่วยช่วย
เฮ้ยกระสุนหมด เอ
เอ้
ย
ย
อย่าทำอย่างนี้
มีคนกับกูด้วย
กระสุนมีเก้านัดเอง
สองตัว
เฮ้ย
กูต้องลากสินะ
เออตัวเมื่อกี้
ตายง่ายจังวะ
น่ามีเลือดอ่ะ กดชิปกดชิปก่อน สตาร์ทอ่าเดินหน้ากดเดินหน้า
บิดขึ้นยังไงอ่ะ
หักเอากดกดกด
ฮะ
ลูกศรลูกศรลงมั้งพี่ถ้าจำไม่ผิด
อุ้ย ชนอะไรอ่ะ ไม่น่ารอดกู
ไม่ขึ้น
ไม่น่ารอด เดี๋ยว ติดอะไรอ่ะ
ถอยหลังดิถอยหลังดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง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 ผ่อนเครื่องก่อน
เดี๋ยววะ
เฮ้ยไปดิไปดิไปดิ
มันมีบอกอยู่ สเปคบาร์ บาร์
ไม่ได้ว่ะไม่ขึ้นไงเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้น
กูอยากเล่นใหม่ชิบหายเลย กูดูตลกมากเลย ว่า โอ้ ว่าไม่รอดไหว แต่ว่ารอบไม่ไม่ถึงแน่เลยเมื่อกี้นี้เอาเอาใหม่ก็ได้วะ
ไป เอ็นค้างเลยพี่เอ็นค้างเลยเอ็นค้างเลย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
ไป
จำได้แล้วไอ้เออ
กูว่าตายหมด
ว่าตายวงแน่เลยวะ
ได้อยู่ได้อยู่สลับที่นั่งสอง
ไม่มียาแล้ว
มันเนี่ยหมดแล้วเหรอ
เออ ในความหวังสุดท้าย
ไม่รอด
โอ้ เวลาเรารอบหน้าเราเก็บทุกอย่างที่มันมีอ่ะ คือ
เดียวเองนะ
เออนั่นดิ
หักหน้าลงหักหน้าลง ไป พุ่งพุ่งดิ
พุ่งอยู่ พุ่งอยู่ เกีย ไอ้
ไอ้เหี้ย ได้ถังน้ำมันแล้ว
เออ
ไป
เฮ้ยตอง
เอา
ตอง ตองเดี๋ยว กด control ก่อนผ่อนเครื่องก่อนถอยก่อน ถอยก่อน control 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 เออ
ไอ้สัตว์เครื่องบินเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้
ใจเย็น ใจเย็นดิ
เออ
เออ สวยสวย
ขึ้นนี่ขึ้น
เออ เอ้ยกดสลับกันดิกดสลับกันดิ
อ้าว
เฮ้ยโอ้ โอ้ยตองโอ้โหตายตายให้กูขับเปล่า
เอา
มันจะระเบิดแล้วเนี่ยตอง
เอ้ยผ่าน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 
ตอง โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยตายโซนอีกไหมเนี่ย หามันในถังใหม่ถังใหม่ถังใหม่กูขับให้รอบนี้ ตายตาย
เอ้ยได้แล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เออ
มามากลับมากลับมา
ไอ้เหี้ยกูอยากไกลเลยกำลังไปกำลังไป
กลับมากลับมา มา
วงชนคือตาย
เออมากลับมากลับมากลับมา
เอ้ย ตอง ไม่ทันวะ จบแล้วตองจบละ
ไอ้
ศูนย์แต้ม
เดี๋ยวผมขับผมขับรถไปหาผมขับเครื่องบินไปหา
ขับเครื่องบินมาหา วงกระชนแล้วตองโอ
เออกำลังไป้กำลังไป
ไอ้วงชนแม่งโคตรเจ็บเลยเนี่ย คือเราปั๊มยาไม่ได้แน่นอน
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนได้ไหมเนี่ย เอาเนี่ยมันเนี่ยมันติดอะไรอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อะไรวะอันเดิมเลยเอ้ย ได้
เฮ้ย เฮ้ยพี่เฮียใจผม
รถติด
โอ
ไม่รู้อีกแล้วเนี่ย้
เฮ้ย เราไม่มีบทบาทในห้องนี้เลย มีหน้าที่ลงมาฟาร์มแล้วก็ตาย โอ้ย ไปลง airfield วะ เรารีบหาปืนแล้วไปฆ่ามันดีกว่า วิ่งไปหาตองแล้วหาตอง หน้าพี่แล้วมาร์คต่อ เอาแม่ง
อะไรละ เอาคิว
เห็นอีกตัวปะ ตองเห็นตัวเดียวกันได้ปะ
ใช่ตัวซ้ายเมื่อกี้
แต่เรามาสองทางเลยอะไรอ่ะ นี่มามาหลัง ทางมาหลังหลังหลังต้นไม้ แต่ละแต่ละ
คอย ไหว
เฮ้ยทางนี้วัวได้วัวเลยได้ เติมน้ำมันยังอ่ะ
กำลังวิ่งมา
เติมแล้วไม่ต้องทำอะไรมันนะเดี๋ยวกูจัดการเอง ไม่งั้นไม่ได้ไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยธรรมดา
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
มาว่ะมาว่ะ
พี่อะโป แม่
เฮ้ยเราโดน
อ่ะดู
เฮ้ยข้างล่างโดนข้างล่างเจ็บข้างล่างเจ็บ
เราไปรูดีกว่า เออเออยิงไปยิงไป เฮ้ยโล่งๆเลยนะ
เฮ้ยจะน็อกจะน็อกจะน็อก
เออ นี่นี่ โถ่
ไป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 
เดี๋ยวเราเข้าไปหาแจมดีกว่าวะ
ไปไปเราไปลุ้นกันเอาแต้มลุ้นกัน
เฮ้ยเขานี้แม่งเฟี้ยวว่ะเออดีเหมือนกันนะ กัดก่อนแม่ง ขึ้นไม่ได้ดูดิ ล็อกมาเหอะก็ขึ้นง่ายอยู่แล้วเนี่ย ทางขึ้นมีทุกทางเลย
สบาย
เฮ้ยรถจะระเบิดแล้วเห็นป่ะ
ไปไปไป
จริงๆเห็นระเบิดแล้วป่ะเห็นไหมเห็นไหม กินได้กิน เราจะรู้ได้ไงว่าเราได้ไม่ได้วะ
ระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดแล้ว
เออ ไม่ต้องแม่นหรอกไอ้พวกเนี้ย
เอาบังน็อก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 
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้แรกแรก
โอ้โดนล้านเลยนะ
โอ้ ยโดนลาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวนอยู่นี่แหละยิง
เฮ้ย
มันบวกกันอยู่มันบวกกันอยู่ เดี๋ยวกูขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ไหนวะ
เราผ่านถือว่าผ่านรูแล้วป่ะ
เฮ้ยตัวรถอีกตัวนึง
เออยิงไปยิงไปยิง
พี่ผ่อนหน่อยดิ
ผ่อนไงวะ
ไปวนมาใหม่วนมาใหม่วนมาใหม่
เออ
ไปวนวนซ้ายไปวนซ้ายไปมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนแล้ววะ ไหนละ ไหนแล้ววะ หายไปแล้ววะ
เออมันแอบอยู่มันแอบอยู่ ดูเราอีกเชี่ยทำแล้ว
ฟาเดตลงมาเลยสัตว์
ไปได้ไงตรงตรงรถอะรถ รถกระบะสีฟ้า
ไหนวะ
ไหนไหนไหนเห็นป่ะเห็นป่ะป่ะ
ขวา
นู่นนู่นตรงรถระเบิดอะตรงรถระเบิดเลย
ที่เก่าอะนะ
เออ ผมบวกกันตรงนั้น
ช้าๆไปช้าๆผ่อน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 
เอาตรงตรงป่ะกูผ่อนไม่เป็นเลย
มาอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ไอ้
<laughs>
อ๋อต่อ ตรงรถตรงรถระเบิดตรงรถระเบิดตรงรถระเบิดสองตัว
เออ
มันน็อกอยู่ตัวหนึ่งนั่นน่ะใช่ป่าวะ
ไปดูไปดูไปดู
ใช่ใช่ใช่น็อกอยู่ เฮ้ยไม่น็อกไม่น็อก
เจ็บเจ็บเจ็บ
เราได้เราได้เราได้ทั้งวันได้ทั้งวัน
เออเออเออเจ็บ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 
เออ
ไอ้สัตว์ไอ้บังต้นไม้บัง
เดี๋ยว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 ชนเนี่ยแป๊บนึง
สูงสูงได้สูงสูงได้
เออ เออได้ได้ได้รถระเบิดรถระเบิดเออ เฮ้ยสวย
กระสุนจะหมด
ยังเจ็บเลย
เอา เอาเอาไปเอาไป
เอาเลยเอาเลย
นั่งนั่งนั่ง
เออ
เออซ้ำหน่อย
เชี่ยข้างบนก่อน
ซ้ำซ้ำซ้ำหมุนซ้ำหน่อยหมุนซ้ำหน่อย
กูเรียบดินแล้วกูเรียบดินแล้วซ้ำแม่ง เรียบดินเรียบดินเอาเลยนี่ขวา
มองไม่เห็นดู
เอาเอา
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
เอารถไปชนกันอีก
เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นด้วย
เออ
เออข้างล่างเลย
เอาลงลงเอาแม่งเลย
นี่สัตว์
เจอกูเจอกู
โอ้ย สวย ที่เดิมที่เดิม
ซากแล้วโคตรซากเลย เดินเอาได้นะ
ไปดูพี่ ผมเดินขวาโผล่ได้เลย
ได้แล้วได้แล้ว ลำบาก ครับเครื่องบิน
รถมารถมาพี่ต้า
รถถังอะนะ
เออ
โอ้โห ใกล้ระเบิดเนี่ยนะ
ผมไม่ทัน ยังไม่ใกล้เลย ยังไม่อยากยิง อุ้ย
ทันไหมเนี่ยกู
มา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 ผม
มันเดินมาหาปะ
ยังไม่รู้อ่ะพี่รอรอพี่พี่รอข้างล่างก็ได้
เอะไปขวา ดึงเลยนะ
แม่นมากเลยนะ หัวอย่างเดียวเลย
ลัคกี้ช็อตก็ได้ เฮ้ยมานี่ละมาร์คมาร์คหนึ่ง ในกระต๊อบเลย อีกตัวชิด อุ้ย สวยเดินไปเลยบ้าน กระต๊อบมาร์คหนึ่ง
อ่า
วิ่งมาละ
วิ่งซ้ายหรือขวา
เนี่ยหน้าหน้าเลยหลังหิน ขวา
เอ้า ยิงทะลุต้นไม้เลยเหรอเนี่ย
โอ้ยมาอะไรกันเยอะเนี่ยเครื่องบินสองลำไป airfield สามตีอะ airfield อยู่นี่มาเก่า เฮ้ยมันยังถือวูซี่อยู่เลยวะ
ไปพี่จะมาหาผมไหม
เออเดินไปหาแล้ว มาแล้ว
น้องน้อง
ตัวนึงอยู่หลังหิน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 อ๋อโอเค
ตายตายตาย ตายแล้วตายแล้ว
อะไรวะน่ะ โอ้โห รถยังคว่ำเครื่องบินไม่น่ารอดหรอก
เฮ้ยใครสตาร์ทเครื่อง
เฮ้ยเอาเฮ้ย เครื่องบินกู เครื่องบินตกเครื่องบิน ตลกมากนะมึงอ่ะ
ตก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  ตายหมด
ตลกมากนะ มาขโมยเครื่องบินกูอ่ะ แม่
ว่า
ไอ้หนุ่ม
ไปยังไงก่อน
เดี๋ยวโค้งก่อนเฮ้ยมันมีสเต็ปดิเนี่ยเห็นเปล่า ต้องใจเย็นเดี๋ยวก็เราก็เร่งเครื่องเต็มเลย
รถจิ๊บรถจิ๊บ
เฮ้ยไม่โดน คำนวณมาหมดแล้ว
ขึ้นดิ
หนี เป็นไง โถ่เอ้ย ออกกล้วยกล้วย เฮ้ยรถนั้นจะระเบิดแล้วล่ะยิงได้ปะ เห็นปะซ้ายมือตรงบูทแคมป์อะควันเยอะๆเอาปืนกลยิงได้ปะ
เออได้ได้ได้ไปใกล้ๆดิ
เออเจ็ดแต้มไหม
เฮ้ยระเบิดแล้ว
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ยิงชุด อาร์ พี จี ใส่เรา
ใช่เหรอ
เออยิง อาร์ พี จี ใส่เรา
จิตใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเครื่องบิน
ได้อย่าลงไม่อย่าลงไม่อย่าลง
กดผิดแป๊บนึง เดี๋ยวเรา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 ตั้งหลักใหม่เราตั้งหลักใหม่เราตั้งหลักใหม่ ตั้งหลักใหม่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  เดี๋ยวเดี๋ยวกูตั้งหลักใหม่แป๊บ คนไปคนหนึ่งบอกไป
จะไปทางไหนก็
เดี๋ยว นี่เราไปต่อหน้าต่อตามันเลย
เปิด เอาดิ มาดิ ขอยิงหน่อยได้เปล่า
อุ้ยไอ้
เอ้ย
ตองตอง
เอ้ยมันตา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 ย
โอเคปั๊มแพนเดตไปแพนเดตไป
เดี๋ยว
โอ้โหชีวิตอยู่บนเส้นได้ มามาจากไหนวะถามเมื่อกี้อะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาป่ะ
quest เราพลาดแล้วเหรอเราลงจอดเมื่อกี้นี้
อ๋อเหรอเออ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราไปยิงอันนี้ดีกว่าวะ ยิงคน
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นมาแล้ว โอ้ยไม่โดนตั้งนัด
โวก่อนโวกลับ
มาเปิดหัว
หนีกันโวกลับโอ้โห
ฮะ
ผมไม่กด control เว้ย ไม่อยู่ตรงไหนวะมาให้หน่อยได้ปะจะได้แบบวนให้
ผมหาอยู่
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ย ตกรถพังตกรถ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
ตกรถพัง
โวแป๊บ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยตกเครื่องบินเลย
โอ้ย
ไอ้น่าตกเครื่องบิน
พวกมึง พวกมึงจะไม่มีใครรอด
เคลียร์ไม้มัน
กวนก่อน
เคลียร์ไม้มัน
อุ้ยยิงไม่ได้ตอก เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกำลังลง
โอ้ย เครื่องบินเลยสัตว์
ให้กูลงแป๊บให้กูลงแป๊บ
คอนเทนต์ดีจัด
เจอกู
ใส่เพิ่มไหมล่ะจริง
เจอกู เจอกู เอา
มันมาว่ะ ตัดทิ้งกูตกล่มเนี่ย
<laughs> โอ้แชมป์ได้เนี่ย
ไหน เก็บเบอร์รี่มันได้นะ
หนึ่งหนึ่งหมายถึงว่า
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ๋อหนึ่งสามโอเคให้กูรอชัวร์ดีกว่างั้นนะ
กีตาร์ขวาขึ้นทีเลย
เอ้า
หลุดปะวะ
เออรู้เอาแต้มก่อนแล้วกันกูอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไปไป ชี้ขวาชี้ขวา เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยได้อยู่
เอ้ยโอ้เฮ้ยผมสี่คิวไว้
เออสิบแล้วแต่แม่งเอ้ยขับเครื่องบินไปลุยไม่ได้ ไปกด control ตอนไหนวะ กดแล้วแบบเอ้าว่าทำไมเครื่องบินมันตกลง
ซีซั่นแปด อัปเดตใหม่ เขาเล่นได้แล้ววันนี้